สวัสดีครับผมแบงค์ครับ
สวัสดีครับผมปักครับผมจากร้าน GameStart นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันนะครับ Omelet ตัว ลายปิกาจูนะครับ ตัวนี้
ตัวนี้มันดีกว่ารุ่นเก่ายังไง
เอาง่ายๆเลยคือผมว่าสีมันสวย แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเห็นตรงปุ่มนะครับ มันจะเรืองแสงเป็นสีเหลืองนะ แล้วก็จะมี RGB ตรงนี้ด้วย ที่ผมดูมามันเหมือนมันจะตั้งปุ่มเทอร์โบได้เหมือนกับ Mechanical Keyboard ที่เขามาเล่นกัน
เฮ้ยก็ดีอะดี
พี่แบงค์ว่าไงแบบว่าการจับถือหรือการใช้งาน
เหมาะมือดีนะเพราะว่าตัวเก่าอะรู้สึกว่ามันแบบมันเล็กแล้วบางคนมันมือใหญ่มันแบบ
ใช่ใช่
มัน
แต่ตัวเนี้ยขนาดมันใหญ่ก็จริงนะแต่น้ำหนักมันเบามาก ตัวเนี้ยมันเบามากนะครับลูกค้า
ถนัดมือมาก
แล้วก็จับถนัดมือมาก ขนาดก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่เกินไป ในร้านเราจะมีกระเป๋าที่สามารถใส่ทั้งหมดเนี่ยได้เลยนะครับ
อันนี้พี่มีคำถามอีกอย่างหนึ่งลูกค้าถามกันบ่อยมากเลยมันสามารถชาร์จ โดยตรงได้ปะโดยที่ไม่ต้องเสียบ
ตัวเนี้ยชาร์จกับเครื่องเราได้ ก็คือเราไม่ต้องไปเสียบแยกเหมือนเมื่อก่อนละแต่ถ้าเราเล่นเป็นจอยแยกเราก็อาจจะต้องเสียบ
อืม
Type C ชาร์จ แต่ตัวเนี้ยมันสามารถชาร์จด้วยตัวเครื่องมาได้
อืม
เอาตัวเครื่องจ่ายไฟให้ตัวจอยได้
อืม
ก็สะดวกสบายมากขึ้นสำหรับลูกค้าที่กังวลของ Omelet ที่ว่ามันต้องชาร์จ Type C นะ เพราะไม่งั้นมันจะชาร์จทั้งสองข้างเลยครับ จะลำบากแต่ตัวเนี้ยเสียบกับตัวเครื่องแบบเนี้ยมันจะชาร์จของมันเอง
แล้วตัวนี้ราคาแพงไหม
ตัวนี้ 1,890 บาท ประกัน 1 ปีด้วย แล้วก็ถ้ามีปัญหาก็คือส่งกับร้านเราได้เลย สบายเลยครับพี่
สวิตดีมาก
นี่ครับ
ยังไง
นี่ครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ชาร์จได้นะ เห็นไหมตอนนี้แบตเต็มทั้งหมดเลยครับผม ก็ยังไงลูกค้าที่สนใจนะครับ ตัวนี้ 1,890 บาท ก็เรียนเชิญที่ร้าน GameStart ได้นะครับ ทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นที่เดอะมอลล์บางกะปิหรือแฟชั่นไอแลนด์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เราทุกช่องทางเลยนะพี่ แล้วก็ตอนนี้ TikTok ของเรานะครับ ใกล้ถึง 300 sub แล้วนะครับเราอาจจะมีกิจกรรมแจกนะครับ ถ้าครบ 300 ผู้ติดตามนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ TikTok ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่แบงค์ไปแล้วครับ สวัสดีคร
บ๊ายับายครับ
บ